เรื่องคดีฉ้อโกงที่ดินใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ บอก
คุณ
บอกน้ำเกลือหมดค่ะขอโทษค่ะพอดีอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ อยู่โรงพยาบาล
อืมสะดวกพูดไหม
อืมสะดวกไหมคะ
จะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะครู่นะคะ อ่าน้ำเกลือหมดค่ะพี่
อ๋อเดี๋ยว
อืม
งั้นก็
อ่าสะดวกคุยค่ะเอาสะดวกคุยค่ะ
มา ป่วยป่วยป่วยเองหรือว่านอนให้น้ำเกลืออยู่เนี่ย
ไม่ไม่ใช่แฟนค่ะแฟน
มาเฝ้าเขา อ๋อมา
เฝ้า
อ๋อ
เฝ้า
เขา
ค่ะ
คดีฉ้อโกงไม่ต้องเอ่ยชื่อใครนะเกิดอะไรขึ้นครับใครใครมาฉ้อโกงเราครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่เอ่ยค่ะ คือเอ่อดิฉันไปซื้อที่ดินเอ่อเป็นโครงการจัดสรรนะคะ ตั้งแต่ปีห้าห้าสามห้าสี่อะค่ะจนผ่อนมาถึงปีห้าแปดห้าเก้า
ครับ ครับ
ผ่อนหมดแล้วเขาบอกเขาเขาจะโอนที่ดินให้ดิฉันแต่ว่าเขาก็อ้างว่ามันติดสาธารณูปโภคอย่างนู้นอย่างนี้ก็ไม่โอนให้สักที จนถึงขั้นไปฟ้องร้องคดีถึงศาลกัน ตอนนี้อ่าคู่กรณีคือว่าจำเลยอ่ะเขาไม่เคยไปศาลเลยค่ะ ไม่ไปเลยไม่ไม่ไม่ไป ให้ปากคำไม่ให้อะไรได้ให้แต่ทนายไปแล้วก็ไปเลื่อนนัดเลื่อนนัดไปเรื่อยจนในที่สุดเขาก็ไม่ไป ทีนี้ศาลก็เลยตัดสินว่า ให้ให้อ่าออกหมายจับ ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็เขาก็หลบหนี คือตอนนี้ยังยังทำอะไรไม่ได้ทีนี้ดิฉันอยากจะทราบว่าหมายศาลที่ทางศาลออกมาให้น่ะดิฉันจะดำเนินการยังไงได้ต่อไปเพื่อที่จะได้ตัวเขามาค่ะ
ต้อง ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับต้องจับอะครับพี่พี่ดาราจะไปทำอะไรไม่ได้พี่จะไปจับเองไม่ได้นอกจากว่าแจ้งเบาะแส
คือ ค่ะ คือคือก็คือว่าจะให้ดิฉันเอาเอาหมายจับนี้ไปแจ้งความกับตำรวจใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องแจ้งครับใช่เพราะศาลก็ส่งตำรวจอยู่แล้วครับหมายศาลนี่ไปทุกโรงพักทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ใช่เราไม่ต้องไปทำอะไรต่อนะเป็นหน้าที่ของศาลอัยการเอ่อตำรวจครับก็ส่งให้ตำรวจจับอยู่แล้วครับเพราะว่าพอศาลสั่งออกหมายจับปั๊บก็ส่งเรื่องตำรวจตำรวจก็ต้องมีหน้าที่จับตัวคนนี้มาให้ได้ครับข้อหา
อืม
ค่ะ
ฉ้อโกงเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ตอนนี้เขาหลบหนีอยู่คือไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนเราจะไปให้เบาะแสเขาตรงไหนอะไรอย่าง
ครับพี่ครับ ถ้าเรามีเบาะแสอะไรยังไงเนี่ยพี่มีหมายพี่พี่มีหมายจับอยู่ในมือไหม
อืม มีค่ะมี
เนี่ยเหรอเป็นตัวบุคคลหรือบริษัทอ่ะบุคคลใช่ไหม
เอ่อเป็นตัวบุคคลค่ะเป็นประธาน
เออ
เอ่อบริษัท
ประธานบริษัทหลบหนี
แต่คือคืออย่างนี้ค่ะคุณถนอม
ครับ
คืออ่าบริษัทเนี้ยเขาเขาทำที่ดินจัดสรรใช่ไหมคะ
อืม
แล้วทีนี้คนคนที่เป็นประธานกรรมการบริษัทน่ะ เขาให้แม่เขาเป็นคนเป็นคนเป็นประธานจัดการบริษัทแต่ตัวตัวลูกเขาน่ะเป็นคนดำเนินการเรื่องว่าอะไรต่อไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ
อืมแล้วศาลออกหมายจับกี่คนน่ะทั้งหมดกี่คนน่ะ
อืม และ และ และศาลออกหมายจับแม่แม่เขาคนเดียว
อืม
คือประธานกรรมการแต่ประธานกรรมการนี่เขาอายุเยอะแล้ว แต่แล้วเขาเอาแม่เขา
ผู้เสียหายผู้เสียหายหลายรายไหมกรณีนี้ผู้เสียหายหลายรายไหม
หลายรายค่ะน่าจะหลายรายอยู่
อืมครับโอ
ค่ะ
ค่ะ
เคพี่
มูลค่าความเสียหายอะเนาะ
ก็ต้องให้ตำรวจก็ตามจับนะถ้าเรามีเบาะแสก็ให้ข้อมูลตำรวจไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคือ
เราไปทำอะไรต่อไม่ได้นะเพราะว่าโน่นล่ะครับหมายจับมีอายุความสิบปีครับพี่ครับ
อืม
ค่ะ
โอเคนะสวัสดีครับรอ
ค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ดูตามหมายหมายจับนะครับ
ะ พอเรื่องอายุความตอบคำถามพี่สัมพันธ์นิดนึงค่ะพี่หนอมถามมาในกลุ่มไลน์นะคะผมขอสอบถามหน่อยครับอายุความของมรดกกี่ปีครับเพราะผู้จัดการมรดกของผมเขาขายไปเกือบสามสิบปีแล้วผมไปขอส่วนแบ่งไม่ได้เลยตอนนั้นผมไม่รู้กฎหมายสามารถรื้อฟื้นได้ไหม เหมือนว่าคุณพี่เขาจะมีสิทธิ์ในมรดกนี้ใช่สามารถรื้อได้ไหม
โอ้ตั้งสามสิบปีฮะ คือ มันเป็นพี่น้องกันแหละแสดงว่าที่มีปัญหาเนี่ยนะอยู่จังหวัดไหน
อืมผู้จัดการมรดกไม่ได้บอกมาค่ะพี่สัมพันธ์ในกลุ่มไลน์บอกมา
คุณสัมพันธ์บอกให้โทรไปหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดโทรหาอัยการแล้วก็ที่ดินถ้าเขาจำหน่ายจ่ายโอนไปแล้วเนี่ยคนซื้อคนนอกเขาซื้อซื้อไปโดยบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเขาได้ไปแล้ว
ค่ะ เนาะ
นะครับทีนี้ก็จะมาเป็นข้อพิพาทระหว่างตัว
ค่ะ อืม
ระหว่างระหว่างเนี้ยทายาทด้วยกันนี่แหละ นะครับ
ค่ะ